ยะฮูยามเย็นมาฟังเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งเพลิดเพลินสาระดีเวลานี้ 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาวันจันทร์ถึงศุกร์ติดตามรายการตะวันบ้านทุ่งฟังพร้อมกันตอนนี้ที่นี่สวท.ตรัง 91.25 เมกะเฮิรตซ์
มาต่อเนื่องกันค่ะกับอีกเรื่องนึงนะคะเกี่ยวข้องกับมาตรการของศบคค่ะที่ยังคงระดับพื้นที่นะคะที่มีสถานการณ์โควิดเหมือนเดิมพร้อมทั้งเร่งฉีดวัคซีนในกลุ่มของผู้สูงอายุและนักเรียนก่อนที่จะปิดภาคเรียนพร้อมทั้งเห็นชอบนะคะเรื่องของการปรับมาตรการ Test and Go ไปแล้วด้วยค่ะนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินค่ะโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะหรือว่าศบคที่ประชุมศบคเนี่ยยังไม่ได้พิจารณาปรับระดับพื้นที่สถานการณ์ทั่วราชอาณาจักรทุกอย่างนั้นยังคงเดิมค่ะไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือพื้นที่ควบคุมสีส้มจะมี44จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสีเหลือง25จังหวัดค่ะพื้นที่สีฟ้านำร่องท่องเที่ยว8จังหวัดรวมถึงจังหวัดอื่นที่ดำเนินการในบางพื้นที่18จังหวัดด้วยนะคะส่วนค่าใช้จ่ายในการบริการโควิด -19 ปี 2563 นั้นก็มีการใช้จ่ายไปแล้วค่ะอยู่ที่ 3,841 ล้านบาทนะคะปี 2564 ก็ใช้ไปแล้ว 97,747 ล้านบาทปี 2565 นะคะก็มีการใช้ไปแล้วค่ะอยู่ที่ 32,488 ล้านบาทแล้วก็อยู่ระหว่างการเสนอขอรับงบประมาณเพิ่มเติมกันอีกนะคะ 51,065 ล้านบาทสำหรับมาตรการของการที่จะเปิดเรียนออนไซต์จากสถิตินะคะผู้ติดเชื้อที่อยู่ในวัยเรียนนั้นมีจำนวนไม่มากประกอบกับกระทรวงศึกษาธิการก็ได้มีการออกมาตรการเพื่อจะรองรับการเปิดภาคเรียนของนักเรียนแต่พบว่าโรงเรียนที่มีนักเรียนติดเชื้อ1คนขึ้นไปปิดโรงเรียนร้อยละ28ค่ะขณะที่โรงเรียนใกล้เคียงก็ปิดโรงเรียนไปด้วยร้อยละ9ดังนั้นที่ประชุมจึงได้มีมาตรการเปิดเรียนออนไซต์กรณีนักเรียนที่มีความเสี่ยงและติดเชื้อโควิด -19 ของโรงเรียนประจำหากว่ามีความเสี่ยงต่ำสามารถเรียนออนไซต์ได้ตามปกติ กรณีครูนักเรียนหรือว่าบุคลากรผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงนะคะสามารถจัดการเรียนการสอนและทำกิจกรรม Quarantine Zone ตามแนวทาง Sandbox Safety Zone in School เป็นเวลา 7 วัน แล้วก็ให้ปฏิบัติตามการสังเกตอาการอีก 3 วันนะคะเช่นเดียวกับโรงเรียนที่ไปกลับขณะที่ช่วงนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของการสอบเข้าโรงเรียนต่างๆไม่จำเป็นต้องงดหากไม่มีอาการหรือว่ามีอาการเล็กน้อยก็ให้สามารถเข้าสอบได้ค่ะ ซึ่ง นอกจากนี้แล้วนะคะในส่วนของแผนการบริหารจัดการวัคซีนนะคะที่ผ่านมาก็มีการบริการฉีดวัคซีนในโรงเรียนแต่ช่วงนี้เนี่ยใกล้จะปิดภาคเรียนแล้วก็ขอให้ผู้ปกครองได้พานักเรียนมาฉีดวัคซีนเพื่อจะเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนครั้งต่อไปด้วยส่วนการฉีดวัคซีนในผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนั้นจากสถิติผู้เสียชีวิตถึง82%ของผู้เสียชีวิตทั้งหมดที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะก็เห็นว่านะคะผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนโดยเฉพาะผู้สูงอายุนั้นมีความเสี่ยงมากที่จะเสียชีวิตทีเดียวค่ะส่วนมาตรการเรื่องของการปรับนะคะในการป้องกันโรคสำหรับการเดินทางเข้าประเทศไทยหรือว่า Test and Go โดยมีการปรับมาตรการ RT-PCR ครั้งแรกที่เดินทางมาถึงส่วนวันที่ 5 ที่เดินทางมาถึงก็ให้เปลี่ยนเป็นการตรวจ ATK แทนนะคะซึ่งเป็นการลดค่าใช้จ่าย ในการบริการนอนโรงพยาบาลหลังจากได้รับการร้องขอมาจากนักท่องเที่ยวแต่ว่าจะต้องติดตั้งระบบติดตามหมอชนะและส่งผลตรวจ ATK เข้ามาด้วยค่ะก็เป็นมาตรการนะคะที่จะต้องมีการปรับให้เข้ากับสถานการณ์ค่ะเพื่อให้สามารถเดินหน้านะคะทั้งเรื่องของการป้องกันควบคุมโรคและด้านเศรษฐกิจไปพร้อมกันค่ะ